ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด การฝันเห็นความรักบ่งบอกถึงการเปิดใจรับฟังความรู้สึกใหม่ๆหรือเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต หรืออาจเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังไพ่ใบแรกขึ้นว่าสามัคคีบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงและการร่วมมือกัน การตกหลุมรักในความฝันบ่งถึงความสัมพันธ์ที่กำลังสร้างอนาคตอันใกล้ ความรักที่สร้างสรรค์และมีความสามัคคีไพ่ใบที่สองขุมทรัพย์บ่งถึงการได้รางวัลหรือความสำเร็จที่คุ้มค่าจากการเปิดใจหรือการทำสิ่งต่างๆด้วยความตั้งใจ มันหมายถึงโชคลาภจากความรักหรือความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ในอนาคต เลขนำโชคของคุณได้แก่